ถ้าเกิดพูดในมุมครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยเราคิดว่าครึ่งหลังมันก็น่าจะสู้ครึ่งแรกไม่ได้ป่ะ
อืม อืม แต่พอแท็บพูดอันเมื่อกี้นี้เนี่ยก็ทำให้นึกถึงไอ้ไอ้กราฟยอดฮิตอันหนึ่งที่คนก็จะพูดถึงกันเยอะใช่ไหม
อ่า
happiness curve อ่ะ
อ่าทฤษฎีรูปตัวยู
อ่าใช่ที่มันจะเป็นรูปแบบรอยยิ้มห้อยลงมาแบบนี้นะครับที่เขาก็ไปแบบโอ้โหทำการ
อ่า อ่า
research เนี่ยมาทั่วโลกเลยทุกทวีปเลยนะ
อืม
ส่งผลกราฟเนี่ยพลอตออกมาเหมือนกันนั่นก็คือตอนที่เราเนี่ยจะมีความสุขมากๆมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบก่อนยี่สิบอ่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่นพอไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆห้อยตัวลงมาเรื่อยๆเลย
อืม อืม
แล้วมันไปห้อยสุดห้อยต่ำสุดเลยเนี่ยคือจุดเหวของมันเลยอ่ะก้นกราฟเนี่ยอยู่แถวแถวสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า
อ๋อคือตอนนี้เลย
ตอนเรานี่เลย
เออตอนเรานี้เลย
ซึ่งเหตุผลที่เขาให้เนี่ยนะครับไอ้คนที่เขาไปทำงานวิจัยเรื่องนี้คือเขาบอกว่าหนึ่งก็คือเราอยู่ในช่วงเวลาที่ความรับผิดชอบเยอะมากแบบที่แท็บบอกเมื่อกี้ลูกก็ต้องดูแลพ่อแม่เริ่มแก่ตัว
อืม อืม
สุขภาพก็แย่ไปด้วยใช่ไหมแล้วก็อยู่ในบทบาทในหน้าที่การงานเนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องรับผิดชอบคนเยอะ
อืม
เพราะคุณไม่ใช่จูเนียร์คุณไม่ใช่คนที่แบบว่าอยู่ในระดับที่ดูแลคนสองสามคนแล้วคุณอาจจะดูแลทีมที่ใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นผู้บริหารองค์กร
อืม นายก็ด่าลูกน้องว่ากวนตีนอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืมใช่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 
ใช่ใช่ใช่ คือพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยไอไอช่วงเวลาแบบนี้มันเหมือนถูกบีบจากซ้ายขวาบนล่างเลยอ่ะ
อืมอืม ที่เขาเรียก sandwich generation อมีศัพท์นี้ด้วยอีกอ่า
โอ้โหเออมันแซนด์วิชทั่วด้านเลยอ่ะ
อืม